เราจะใช้กล่อง Ottocast P สาม นะครับเพื่อปลดล็อก Apple CarPlay จากโรงงานนะครับให้เล่นนะครับพวก YouTube นะครับหรือว่าดูทีวีออนไลน์ดู Netflix ในรถ EQE ห้าร้อย ได้กล่องที่ผมเสียบใช้งานอยู่ก็คือกล่องตัวนี้ครับ Ottocast P สาม แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ out ออกจอหมอนหลังนะครับที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้สามารถออกจอหมอนหลังได้ด้วยนะครับอันนี้จอหมอนหลังเป็นจอเดิมๆจากโรงงานนะครับการ control ก็คือเราต้อง control จากจอหน้ารถนะครับสวัสดีครับทีมงาน Hitech Micro System นะครับวันนี้ผมอยู่ในรถ EQE ห้าร้อย นะครับเราจะใช้กล่อง Ottocast P สาม นะครับเพื่อปลดล็อก Apple CarPlay จากโรงงานนะครับให้เล่นนะครับพวก YouTube นะครับหรือว่าดูทีวีออนไลน์ดู Netflix ในรถ EQE ห้าร้อย ได้และสามารถออกจอหมอนหลังได้ด้วยนะครับอันนี้จอหมอนหลังเป็นจอเดิมๆจากโรงงานนะครับฝั่งนี้ก็ออกเหมือนกันนะครับออกทั้งสองจอเลยนะครับการ control ก็คือเราต้อง control จากจอหน้ารถนะครับจอหน้ารถจะเป็นตัวคุมนะครับอันนี้จะเป็น YouTube แล้วก็ดู Google Map ควบคู่กันไปได้ด้วยด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองไปเลือกเล่นจอด้านหน้านะครับลองเล่นพวกแอปพลิเคชันต่างๆดูว่าการใช้งานจะเป็นประมาณไหนอันนี้ก็จะเป็นแอป
ได้ได้นะครับ
YouTube อยู่นะครับเรื่องการ control การปรับเสียงลดเสียงก็ตัวรถปกติเลยนะครับจอด้านหน้าจะเป็นคน control เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับจะ control ได้แค่เลือกช่องภาพออกเฉยๆอันนี้ผมใช้ภาพออกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สอง นะครับก็คือสายช่องนี้จะเป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ จากโรงงานอยู่แล้วนะครับฝั่งนี้เราก็เลือก เอช ดี เอ็ม ไอ สอง เหมือนกันให้ดูตัวกล่องนะครับกล่องที่ผมเสียบใช้งานอยู่ก็คือกล่องตัวนี้ครับ Ottocast P สาม แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ out ออกจอหมอนหลังนะครับที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าตัวกล่องนะครับแล้วก็เดินสายเดินสายปลายสายมาเสียบที่ เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวรถนะครับเนี่ยครับภาพก็ออกมาแล้วใช้งานง่ายมากเลยนะครับจะดูหนังฟังเพลงเล่นได้ทุกแอปเลยนะครับฝากคุณด้วยครับสำหรับกล่อง Ottocast P สาม ที่สามารถนำภาพจอด้านหน้ามาออกจอหมอนหลังได้นะครับตัวนี้เลยสนใจติดต่อทีมงาน Hitech Micro System ได้นะครับในรถ EQE ห้าร้อย โอเคครับฝากคุณด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ซื้อกล่อง Unlock กับ HMSTHAILAND คุณจะไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไป เพราะเรามี Worry Free Service ที่ออกแบบมาเพื่อดูแลคุณแบบครบ จบทุกปัญหา ซื้อผิดรุ่น เช่นกล่องแบบเสียบสาย แต่รถคุณเป็น CarPlay ไร้สาย เปลี่ยนใหม่ให้ทันที แค่เพิ่มส่วนต่างเท่านั้น สเปคไม่พอ ซื้อ แรม สี่ ไป แล้วอยากอัปเกรดเป็น แรม แปด เปลี่ยนได้ เพิ่มเงินนิดเดียว แต่ได้ประสบการณ์ที่แรงกว่า ใช้งานไม่ได้ ภาพกระตุก หรือระบบมีปัญหา เราคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มจำนวน ไม่มีข้อแม้ Call Center พร้อมช่วยเหลือจริง ตอบคำถาม แก้ปัญหาเบื้องต้นทุกวัน มีศูนย์บริการให้ทดลองใช้งานก่อนตัดสินใจ แม้คุณจะสั่งผ่าน Shopee หรือ Lazada ก็เข้ามาทดสอบได้ มั่นใจก่อนซื้อ ไม่บังคับ สินค้ามีปัญหา เรามีทีมช่างเข้าไปดูแลถึงที่ เฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑล อัปเกรดเฟิร์มแวร์ เปลี่ยนอะไหล่ หรือแม้แต่เปลี่ยนกล่องใหม่ให้ นี่แหละ Worry Free Service ที่ให้คุณอุ่นใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของการใช้งาน เฉพาะที่ HMSTHAILAND เท่านั้น